ด้านของกรมทางหลวงจะประชุมรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อทบทวนรูปแบบทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครรอบที่ 3 ด้านตะวันออกช่วงจุดตัดทางหลวง 3312 ถึงทางหลวง 34 ค่ะ สำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงจะประชุมรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ที่มีส่วนได้เสียเพื่อทบทวนรูปแบบโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครรอบที่ 3 ด้านตะวันออกตอนแยกทางหลวงหมายเลข 3312 บรรจบทางหลวงหมายเลข 34 จัดขึ้นที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีผู้แทนหน่วยงานรัฐ องค์กรท้องถิ่น ผู้นำชุมชนและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงแม้ว่าการศึกษาและออกแบบเบื้องต้นของโครงการจะแล้วเสร็จแล้ว แต่กรมทางหลวงจำเป็นต้องทบทวนใหม่นะคะ เนื่องจากสภาพพื้นที่มีการเปลี่ยนแปลง จึงต้องศึกษาเพิ่มเติมทางด้านของสิ่งแวดล้อม ปริมาณการจราจร และความเหมาะสมของรูปแบบโครงการค่ะ ซึ่งเป้าหมายของโครงการก็คือการช่วยอำนวยความสะดวกการเดินทางระหว่างภาคเหนือ อีสาน และตะวันออก ลดปัญหารถติดบริเวณถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครรอบที่ 2 ที่เริ่มจะมีปริมาณรถมากเกินศักยภาพ ซึ่งเวทีครั้งนี้เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายแสดงความคิดเห็น เสนอข้อกังวลหรือแนวทางที่เป็นประโยชน์ เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการออกแบบโครงการ ให้ตอบโจทย์ประชาชน ใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า กระทบวิถีชีวิตชุมชนให้น้อยที่สุด และพัฒนาระบบคมนาคมได้อย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ